สวัสดีจ้า หลังจากเฮ็ดกับข้าวเนาะให้พ่อบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยละเดี๋ยวก็มาเฮ็ดกับข้าวของเฮาโอ้ยซักจานอีกก่อนมาแกงส้มหน่อไม้ดองปลาขอตัดกันด้วยจ้ะมันแกงส้มดอกข่อยสิแกงตามที่ว่าข่อยอยากสิกินอันนี้เป็นพริกแกงนะจ๊ะปั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วหน่อไม้ดองนี่ก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะนะพริกแกงนี่ก็มีข่าตะไคร้ขมิ้นพิเศษข่อยใส่ขิงไปน้ำผมเด้อหอมกระเทียมพริกไทยใส่เข้าไปมันใส่เบิดนี่สิกินได้เบิดบ่เนี่ยพริกนี่ก็สิเป็นพริกเอ่อกะเหรี่ยงเด้อเม็ดน้อยๆข่อยสิใส่ให้เบิดเลยอยากกินเผ็ดๆกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินโอ้ยกินกับปีน้ำหนาหอมกระเทียมใส่น้ำนิดหน่อยก็พอจ้ะพอถ้วยสองถ้วยนี่ละนะมาทัดเอาปลาลงดอกด้วยจ้ะข่อยสิใส่ขนุนเนาะลงไปด้วยเป็นบักหมี่กระป๋องขนุนกระป๋องนี่แหละจ้ะข่อยอยากกินแบบนี้ที่จริงข่อยว่าข่อยสิซุปเนาะซุปบักหมี่บ่ซุปละเอามาผสมกันโอ้ยกินแหมสงสัยข่อยสิต้องเอาน้ำตาลตัดโอ้ยข่อยใส่พริกเกินโควตาไปมันเผ็ดหมดจะเอาชูรสใส่เข้าไปแล้วก็ไปตัดน้ำตาลจักหน่อยด้วยจ้ะซึ่งเผ็ดคักหมดกินได้กินบ่ได้ก็มื้อนี้ละใส่บักหมี่เข้าไปพร้อม คนซิมมึงเหรอ เสพข้อมากเผ็ดเยอะเลย เกลือเกลือเกลือจ้ะ โอ้ ตอนนี้สิเอาปลาลงไปใส่แล้วจ้ะ โอ้ คือเผ็ดแท้ ปลาหัวตัด ที่จริงบ่ได้เก่ง ของพวกนี้ มันเนิ่นนานแหละ บ่คือบ่คือ โอ้ ย เผ็ดเกิน ตอนนี้ยังคนบ่ได้หรอกนะจ้ะ ถ้าคนไปมันสิข้าว ความเปรี้ยวจากหน่อไม้ ไม่ถึงจ้ะ อันนี้เป็นมะขามอ่อนนะจ้ะ คนมาจากเมืองไทย ใส่เข่งเอาไว้ ใช้ ตอนฉุกเฉิน นะ คงไม่จุใจ น้ำมะนาวสำเร็จ ลงไปพร้อม แซ่บบ่แซ่บก็งานนี่ล่ะ <laughs> ยังเปรี้ยวไม่ได้ใจจ้ะ เพราะมะขามอ่อน ใส่เข้าไปเนี่ย มันยังบ่ทัน เออ ไปเต็มที่เนาะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว ง่วงเหงาหาวนอนนี่ซื่นหมอกกอก โอเคแล้วจ้ะ บอกไว้เลยเด้อจ้ะแกงอันนี้เนาะโอ้ถ้าคนบ่กินเผ็ดอีหลีนี่กินบ่ได้อีหลีเด้อ เผ็ดอีหลีมันเผ็ดแบบมัน ทะลุแก้วหูเลย มาจ้า แกงเผ็ดแบบสยองสยองข่อยกันเนาะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว กินได้ก็ต้อง กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน เพราะว่าชิมมึงเลยเด้อจ้ะ เผ็ดจะมาแสบคอ เพราะว่าเป็น หวัดเป็นไข้ได้กินอันนี้ซื่นหมอกกอกเลยจ้ะ แค่จ้ะ คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ละจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ